LYKN พูดถึงกิจกรรมวันนี้หน่อยค่ะวันนี้มาร่วมกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ก็วันนี้
ครับผมเกี่ยวเลย
โอเค ก็วันนี้นะครับ LYKN มาร่วมกิจกรรม Oishi Chakulza X กับ Original Greyhound นะครับผม ซึ่งเป็นอีเวนต์แรกเลยนะครับ ในปีนี้นะครับ ที่ LYKN ได้ออกพร้อมกัน ห้าคนนะครับ
เย
เออ
ก็ดีใจมาก ๆ เลยครับผม
้
แฟนๆมาให้การต้อนรับเยอะเลยที่จัด
ใช่
ก็เรียกได้ว่าตรงนี้อาจจะไม่ใช่แฟนๆเราจริงๆหรอกครับแต่ขอบคุณทุกเสียงเชียร์แล้วกันที่วันนี้มีให้กับ LYKN นะครับพวกเราแบบว่า ดีใจสุดๆเลยแล้วก็ energy แบบเรียกว่าอะไรอะให้สุดๆเลยครับผม
เนี่ย
อย่างวันนี้เปิดตัวหลายคอลเลคชันเลยชื่นชอบคอลเลคชันไหนเป็นพิเศษครับ
อืมเอาจริงๆไม่ต้องไปไกลเลยครับผมแค่ตัวนี้ก็เอาจริงๆสวยแล้ว
ก็สวยมากแล้ว
กับตัวนี้นี่สุดยอดเลย
สวยเลย ตัวนี้ก็สวยครับ
เพราะเขา match กับ
ใช่
match กับอะไรครับ match กับอะไร
match กับเอ่อเลมอน
เลมอน
อ่า
หรือว่าจะ match กับองุ่นเคียวโฮ
อ่า
ใช่
ก็ดูดีไปหมดเลยครับ
<laughs>
อ่ะด้วยกันที่แบบว่าเราช่วงนี้งานเยอะด้วยเนาะมีตัวช่วยอะไรที่ทำให้แบบว่าเรา เอ่อมีแรง
ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้ว
โอ้โห ได้เวลาแล้วบอกเลยว่า
อาอาจจะเป็นเกี่ยวกับการพักผ่อนการหา inspiration หรืออะไรดีๆ
อ่า
มาเติมให้เราชีวิตกระชุ่มกระชวยมากขึ้น
ใช
แบบซ่าๆไหม
่
แต่จะเป็นอะไรนะ
เป็นอะไรครับพี่ฮง
เฮ้ย นี่ไง
นี่ไง
วันนี้มีกี่รสชาตินะมีสองรสชาติ
วันนี้มีสองรสชาตินะครับ
จะมีสองรสชาตินะครับ อย่างตัวที่พี่ฮงถืออยู่ก็จะเป็นตัวองุ่นเคียวโฮนั่นเอง
ครับ
และส่วนตัวนี้ครับ ฝากใส่ ซี จี หน่อยนะครับผม
อ่า
ตัวนี้ก็เลมอนโซดาครับ
<laughs>
อ่าได้ชิมทั้งสองรสชาติแล้วใช่ไหมฮะ
ฮันนี่เลมอนนั่นเอง
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
ชื่นอกชื่นใจไหมครับ
ครับผม
นี่แหละครับก่อนก่อนมาแสดงก็สักกรึบสักกรึบครับ
มากมาก
ก็มีแรงเต้นให้แฟนๆนะวันนี้
เดี๋ยวหลังเต้นเสร็จก็จะมีฮะ
ใช่
ใช่
ก็เลยไม่เหนื่อยเลย
ครับผม
เออ เนี่ยอ่ะอีกอันอีกอันขอเพิ่มอีกอันหนึ่งอีกรสชาติหนึ่ง เพิ่มสีหน่อยเพิ่มสีหน่อยเพิ่มสีหน่อย อีกรสชาตินี้
ฮันนี่เลมอน
อ่านะครับทางที่เมื่อกี้นะครับหนึ่งสองสาม
เรียบร้อยหมดแล้วครบแล้วนะ
ครับ หรือว่าจะเป็นเลมอนโซดาเองก็เหมือนกันครับ
ฮันนี่เลมอน เอาไหม
อันนี้อันนี้
เรียบร้อยหมดแล้ว
อ่าหรือว่าจะเป็นตัว honey lemon นะครับวันนี้ก็อร่อยสดชื่นเหมือนกันครับ
พอน้องสองเชือก อ่ะฝากกิจกรรมหน่อยค่ะ
ได้ได้
นี่
ไปเยี่ยมไป
ฝากฝากความอร่อยหน่อยเออ
อ๋อฝากความอร่อยฝากความอร่อย
ฝากความอร่อย
ฝากติดตามหน่อยฝาก
อ๋อ
อ๋อ
ติดตามหน่อย
ครับก็จริงๆก็ฝากเอ่อ Oishi Chakulza ด้วยครับ แล้วก็เป็นเอ่อ Original Greyhound ด้วยครับ เป็นสิ่งที่เอ่อพวกเราใช้อยู่ทุกวันอยู่แล้วตอนช่วงรายการเราก็มีโอกาสได้ใส่เสื้อผ้าของ Original Greyhound ด้วยใช่ครับแล้วก็แล้วก็เป็นสิ่งที่ไอเนี้ยคือด้วยความที่ไอนี้ออกมาก่อนแล้วก็อันนี้ก็ออกมาทีหลังใช่ไหมครับเราก็กินกันตามมาตลอดเวลาซ้อมเต้นเหนื่อยๆก็จะกินตลอดครับผมใช่ครับ
ใช่
ครับก็เพลงที่เราเตรียมมานะครับแน่นอนว่าต้องเป็นซิงเกิลของพวกเราอยู่แล้วสองซิงเกิลล่าสุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงอืมอืมนะครับแล้วก็แอบรักไม่ทำให้ใครตาย No Worries นั่นเองครับส่วนตอนนี้เราก็พกเพลงพิเศษมาด้วยเพราะว่าเห็น่ว่าเป็นเพลงแทบจะเป็นแบบว่าประจำตัวของโออิชิชากุซ่าไปแล้ว
ใช ใช่เพราะว่าตอน
ใช่ครับผม
กับพี่พี่เปเปอร์เพน
ชากุซ่า ตอนชากุซ่าออกแบรนด์ใหม่มาก็คือเป็นซ่ามีดีใช่ไหมก็จะมีพี่เปเปอร์เพนเนี่ยมา cover เพลงแรงโน้มถ่วงเอาไว้
ใช่
โอเคเดี๋ยวซับเหงื่อให้น้องก่อนก่อนจะเข้า gossip น้องไม่ไหวแล้วเอานุเอาที่ซับเหงื่อให้น้องหน่อยค่ะพี่ยุ้ย
ขอโทษด้วยนะ
ลูกเอาของวางก่อนลูก
มันไม่หยุดเลยครับ
ไหลไม่หยุด
มันไม่หยุดผมผมให้มันหยุดแล้วแต่มันไม่ไม่ฟัง
ก็เปิดแล้วปิดไม่ได้
อ่ะสันต่อนะครับ
อะไรขึ้น
อันนี้เป็นอีเวนต์แรกของปีเลยใช่ไหมคะ LYKN
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะอีเวนต์แรกของปีก็แฟนๆมาให้การต้อนรับอย่างดีเลย
ยังอบอุ่นเหมือนเดิมเนาะแบบว่าอีเวนต์ล่าสุดนี้คือจำไม่ได้แล้วว่าตอนไหน
เข้าดาวปาร์ตี้
ใช่ก็ก่อนก่อนก่อนที่จะหยุดปีใหม่ไปครับผมใช่ก็บอกได้เลยว่าคิดถึงพี่ๆทุกคนมาก
ใช่
แต่ที่คิดถึงไม่แพ้กันเลยคือ LYKYOU ครับ
เน่
วันนี้เป็นพิเศษเลยนะคะวันนี้รู้สึกแฟนคลับมาเยอะเป็นพิเศษ
ผมรู้สึกเยอะเพราะว่าหนึ่งเลยเราแบ่งกันหลายชั้น
อ๋อใช่ใช่
บวกกับไม่ได้เจอกันนานครับผม
แต่บนเวทีเขาบอกว่า LYKN ทำประกันห้างแตกแล้วนะ
โอ้โหห้างแตกเลยครับ
ห้างแตกไหมครับทุกคนเ
เป็นไงให้ความรู้สึกของพวกเราจากวันนั้นจนถึงวันนี้
รู้สึกไงบ้าง
แรกที่รวมมาเป็นเลยแค่นั้น
ก็จริงๆ เหมือนเราเติบโตได้เร็วมากๆเพราะพวกพี่และยูเลยครับก็จริงๆ ทุกครั้งที่เอ่อเราไปออกอีเวนต์ต่างๆ หรือว่าคอนเสิร์ตต่างๆ ก็จะมีมาคอยมาตลอดครับผมก็ขอบคุณมากๆทั้งที่เออเราก็เราก็มีโชว์มากหรือน้อยอะไรก็หรือว่าพูดมาพูดเฉยๆหรือมาร่วมงานเฉยๆก็จะมาตลอดครับก็ขอบคุณมาก
วันนี้คนมาเยอะขนาดนี้การเตรียมโชว์เราก็จัดเต็มเหมือนกัน
ใช่
ใช่ครับ
เตรียมตัวกันนานไหมครับ
จริงๆ นานมากครับสำหรับสำหรับอีเวนต์นี้เพราะว่าเป็นอีเวนต์แรกของปีด้วย แล้วก็นอกจากเพลงสองซิงเกิลที่เราซ้อมมาอยู่แล้วก็จะมีเพลงใหม่ด้วยใช่ไหมพี่นะ
ใช่ครับแรงโน้มถ่วงนะครับที่ที่เลโก้พูดไปนะครับเป็นเพลงของ Oishi Chakulza อยู่แล้ว
วันนี้โชว์เพลงใหม่ไปด้วยเนาะ
ใช่
อย่างปีนี้มีมีแบบมี plan มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆให้แฟนได้ติดตามกัน
ก็สำหรับพวกเรานะครับอย่างเอ่อแรงโน้มถ่วงเองก็อยากอยากให้เรียกว่าเป็นแบบอารมณ์เหมือน cover single นะครับใช่เป็นแบบเวอร์ชันของพวกเรา
ใช่
ก็หวังว่าเร็วๆนี้อาจจะมีเพลงที่เป็นเพลงของพวกเราให้ทุกคนได้ฟังกันเร็วๆนี้
เมื่อกี้เมื่อกี้เผลอหลุดบนเวทีจะฝึกซ้อมอะไรกันอยู่
ก็ยังดีครับที่ยังไม่หลุดบอกได้เลย ยังดีครับ
แสดงว่ามัน exclusive แสดงว่ามันพิเศษมากๆเลยใช่ไหมครับ
ก็เรียกได้ว่าทั้งปีนี้คุณจะเห็นความพิเศษของ LYKN ทุกๆอย่างเลยครับผมหลายๆหลายๆบทบาทแล้วก็หลายๆเอ่อก็อะไรอ่ะกิจกรรมที่จะได้เห็นกันก็ฝากเราติดตาม
พวกเราตื่นเต้นกับการเดินทางในปีนี้ไหมว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเราบ้าง
ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าผู้ใหญ่เขาได้แบบเล่าแผนว่าปีนี้จะทำอะไรบ้าง ซึ่งใหญ่มาก
ซึ่งเราไม่เคยทำด้วยเราไม่เคยทำด้วย
เราไม่เคยทำด้วยก็หวังว่าทุกคนจะรอติดตามครับผมแล้วก็เซอร์ไพรส์กับพวกเราว่าแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่ประกาศว่ามันเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
มัน challenge พวกเรายังไงบ้างไอ้ที่ที่เราจะเจอในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
ก็รู้สึกว่าพอระยะเวลามันผ่านไปอะครับ เราก็ไม่สามารถใช้คำว่าวงน้องใหม่ได้แล้ว เพราะว่าทุกวันนี้ก็มีวงน้องใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆครับผมสิ่งที่เราจะทำได้นั่นก็คือแบบว่าพัฒนาตัวเองเรื่อยๆคอยแบบว่าเอิ่มศึกษาทั้งในเรื่องของ การในวงการบันเทิงเอง หรือว่าการที่แบบว่าคอยมอบผลงานคอยมอบกิจกรรมต่างๆ ให้กับคนที่รักเราคนที่คอยติดตามเรามาตลอด
หลัง debut passion เรามันเปลี่ยนไหมหรือว่าเพิ่มขึ้นยังไงบ้างในการเป็น T-Pop ในเป็นแบบเป็นไอดอล
จริงๆ หลังเดบิวต์พวกเราตั้งใจซ้อมกันมากกว่าเดิมอีกนะครับ
ครับ
เพราะรู้สึกว่าวงแต่ละวงก็เก่งกันแบบหืมคนละหลายด้านเลยครับพวกเราก็ต้องมีจุดเด่นของพวกเราด้วยก็เลยตั้งใจฝึกฝน skill ของพวกเราแล้วก็จะพัฒนาต่อไปครับ
พอโฟกัสที่การทำงานมันเปลี่ยนไหม
อะไรนะฮะ
โฟกัสที่การทำงานมันเปลี่ยนไหมพอเราเดบิวต์แล้วได้ประสบความสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อช่วงการโฟกัสในทำการทำงานใช่ไหมครับจริงๆมันก็ ไม่เปลี่ยนนะครับแต่ว่ามันจะโฟกัสมากขึ้นกว่าเดิมอีกครับเพราะมันมีอะไรหลายๆอย่างให้เราได้ลองแบบใหม่เพียบเลยฮะ
มันจริงจังมากขึ้นถึงขั้นเป็นสายอาชีพแล้วเลยไหมตอนเนี้ยสำหรับ
โหจริงๆตอนนี้เราก็เรียกว่าเป็นอาชีพได้แล้วนะฮะ
เรียกว่าอาชีพเลยใช่ใช่เพราะว่าเราก็รักตรงนี้ด้วยเพราะว่า
ใช่
เราก็บางคนก็มาจากการเต้นการร้องแล้วก็เอามารวมกันจนกลายเป็น LYKN นั่นแหละครับ
มีกำลังใจจากแฟนคลับตรงไหนทำให้เรารู้สึกว่าแบบโอ้โห ได้ให้เราขนาดนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
อย่างวันนี้ที่มีอีเวนต์แรกของปีก็ทุกคนแบบเราก็อาจจะคิดว่าบางคนอาจจะยังไม่กลับจากแบบกลับจากพักผ่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าเซอร์ไพรส์มากที่ทุกคนแบบมาเยอะมากแบบแทบจะเต็มทุกชั้นเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทางโซเชียลออนไลน์ที่แบบให้กำลังใจพวกเรามาตลอดอะไรเงี้ยครับก็อยากจะขอบคุณทุกคน
อ่า
ด้วยกันที่พวกเราเต็มที่ในทุกๆงานในในที่ในทุกครั้งที่ไปและที่ผ่านมามีคนป่วยด้วยใช่ไหมมี
มากๆจริง
เออวิลเลียมวิลเลียมเป็น
คนไม่สบายด้วย
อ่าใช่
ไงบ้าง
อ๋อครับก็เออก็ปีใหม่แล้วครับก็ไปเที่ยวกับกับครอบครัวครับแล้วก็เออไปกินหอยนางรมมา
อ่า
เรียบร้อยเลย
เออเรียบร้อยเลย
ไม่ก็ตอนแรกก็จริงๆจะจองตั๋วกลับแล้วครับว่าโอเคเราจะไปละแต่อยู่ดีก็ท้องเสีย แบบเจ็บท้องก็เลยต้อง admit เข้าโรงพยาบาล
เป็นอาอาหารเป็นพิษว่าท้องเสียเฉยๆวิลเลียม
อะไรนะครับ
อาหารเป็นพิษหรือว่าท้องเสียเฉย
เป็นอาหารเป็นพิษแล้วก็ห้าชั่วโมงต่อมาเป็นโรคกระเพาะต่อมานะครับเพราะผมเป็นโรคกระเพาะด้วยซึ่งมันมันบวกกันเลยก็เลยมันมันมัน catch up ไม่ได้จริงๆครับตอนนั้น
อันนี้อันนี้มั่นใจเลยใช่ไหมว่าเป็นเพราะหอยนางรมมื้อนั้น
อืม
มั่นใจเลยไหมว่าอาหารมื้อนั้น
มี มีหอยนางรมแล้วก็มีเอ่อกุ้งแช่น้ำปลาด้วย
อ่า
อ๋อ
อันนี้
กินเยอะมาก
งดของดองเลยไหม
ๆรวมกันไปเลยรับจบ
หลายอย่างหลายอย่าง
ได้ของดิบของดิบ
ต้องงดเลยไหมครับผมดิ
เผ็ดเลยไหม
ต้องงดเลยครับผมงดนมกันเลยเข็ดเลยเข็ดเลยเข็ดไหมเออเราชอบหอยนางรมเหมือนเราก็เราก็
ไม่เข็ดนะ
ตอนนั้นเป็นไงบ้างตอนเอ็นได้อยู่ที่โรงพยาบาลเป็นยังไงบ้างกำลังใจมาจากแฟนคลับล้นหลามไหมฮะ
มีมีครับก็พอทางค่ายแจ้งว่าเออผมเป็นอะไรอยู่ตรงไหนก็ก็มี feedback มาตลอดครับผมทาง X หรือว่าเออ mention story มา ไอ จี ก็ได้ดูตลอดครับผมใช่ขอบคุณมากๆครับ
กลัวกับกลัวการกระทบกับงานไหมตอนนั้นตอนที่เราเราป่วยเราเอ็นไม่
กลัวกลัวมากครับเพราะว่าเออด้วยผมเป็นเป็นวงด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าสมมติผมไม่ผมไม่สบายคนหนึงเนี่ยแปลว่าอีกสี่คนเนี่ยก็จะมากระทบด้วยอะไรเงี้ยก็พยายามเอ่อ save ตัวเองมากที่สุดพยายาม protect ตัวเองมากที่สุดเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าข้างหน้าข้างหน้าจะเจออะไรบ้างก็เลยเอ่อ prepare เลยว่าเราจะไม่กินตรงนี้นะเราจะแบบเตรียมตัวไว้ยังไง
เพื่อนๆในวงให้กำลังใจมากน้อยขนาดไหนวิลเลียม
ก็ผมก็มีพี่ตุ้ยครับทักมาว่าไปกินนี่กันไหมซึ่งผมอยู่โรงพยาบาลพอดีผมก็ถ่ายรูปไปถ่ายรูปใส่น้ำเกลือพอดี
แล้วชูสองนิ้วมา
ก็คือเหล่านี้มาเอาเลยแล้วก็มีก็ส่งกำลังใจมาตลอดครับผมก็ถามว่าหายหรือยังดีดีขึ้นไหมอะไรอย่างนี้ตลอด
ตอนนี้อาการคือหายดีแล้ววันนี้ตอนนั้น
เอ่ออีกนิดนึงครับอีกนิดนึงอีกสักสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าแต่วันนี้เราก็เต็มที่บนเวทีมากเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่าเออเป็นอีเวนต์แรกกับวงด้วยก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็อยากจะทำให้ดีที่สุดครับ
ก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยเนาะ
ใช่ครับ
คนอื่นกลัวป่วยไหมคะ
คนอื่นเหรอครับ
กลัวไหมกลัวจะป่วยบ้างไหม
ก็แอบหวั่นๆครับช่วงนี้ฝุ่นเยอะด้วยนะฮะ ต้องใส่แมสกันด้วยนะครับทุกคน
อ๋อ
ปีนี้ได้ลุ้นคอนเสิร์ตใหญ่ไหม
ลองลองลุ้นดู
ไอ้สิ่งที่ไม่เคยทำมาหรือเปล่านะเมื่อกี้ที่แยบๆมา
ไปแอบลุ้นแอบลุ้น
ถ้าบอกก็ไม่ลุ้นนะสินี่
แต่ปีนี้ไม่ใช่ปีนี้ก็จะปีไหนแล้วล่ะ
โอ้ย
ก็ปีหน้าไง
อ๋อ
ปีหน้า แต่ก็อ่ะรอติดตามครับ เวลาผ่านไปไวมากทุกคนเชื่อเถอะก็แบบก็ตอนนี้ก็ถ้าให้แนะนำก็เก็บเงินไว้ก่อนนะครับผมทีละทีละเล็กทีละน้อย จะได้มีตังค์ตอนที่เราปล่อยบัตรคอนเย้
อ่ะบอกเร็วๆนี้บอกชวนแฟนคลับว่าจะได้เจอกับ LYKN แบบสนุกสนานแน่นอน
ก็บอกได้เลยนะครับว่าปีนี้นะครับ LYKN ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนครับ อยากให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมเตรียมอะไรดี
เตรียมเงิน
เตรียมเงินเตรียมทุกอย่าง
เตรียมสุขภาพ
สุขภาพเตรียมทุกอย่างเลยนะครับผมมาเจอกับ LYKN ได้ทุกอีเวนต์เลยนะครับผมและเร็วๆนี้ ไม่มีอะไรครับ ต้องรอดูครับ
แล้ว LYKN จะหยุด LYKN จะหยุดหล่อไหมครับจะเพิ่มความหล่อที่ถูกต้อง
ก็
ผมว่ามันมันคือ
พูดพูดแล้วก็
ต้องตอบยังไงครับ
ต้องตอบยังไงดี
มันเป็น
ช่วงเราโตขึ้นเราโตขึ้น
ขอบคุณครับ insert หน่อยเด็กๆ
ดู